ข่าเหลืองกอนี้นี่ ผมปลูกมาได้ 6 เดือนแล้วครับ แต่โดยปกติแล้ว ข่าเหลืองที่มีอายุที่สิขุดขายได้นี่ ต้องมีอายุ 8 เดือนถึง 12 เดือนครับ ถ้าขุดก่อน 8 เดือนนี่ครับ หัวข่าก็สิอ่อน บ่เป็นที่ต้องการของตลาด ถ้าเกิน 12 เดือน หัวข่าก็สิแก่แฮง เสี่ยงต่อการที่จะเป็นเชื้อราในหัวข่านะครับ ข่ากอนี้นี่ ผมสิขุดเพื่อการทดลองนะครับ เพื่อการทดลองเพื่อสิได้ฮู้ว่า หัวข่านี่ 6 เดือนนี่ สิอ่อนสิแก่ส่ำใดนะครับ แต่ผมอยากสิบอกสำหรับคนที่จะปลูกข่าในดินทุ่งกุลาฮ่องไห้เฮานี่นะครับ ข่าที่สิขุดขายจริงๆ น่ะ ควรจะมีอายุ 8 เดือนถึง 12 เดือนนะครับ แต่โดยปกติแล้วนี่ ผมสิปลูกข่าเหลืองนี่ ในดินที่มีดินเหนียว ปนดินทรายร่วนนะครับ ปนดินทรายร่วน แล้วผมก็สิปลูกสลับกับต้นกล้วย เพราะต้นกล้วยนี่สิเฮ็ดให้ดินเย็น ปลูกสลับจั่งซี้ นี่ข่ากอนี่ แล้วก็ต้นกล้วย แล้วก็ข่าจั่งซี้ครับ สลับกันไป สิเฮ็ดให้ดินเย็น สิบ่ค่อยเกิดเชื้อรานะครับ แต่ข่ากอนี้นี่ ผมบ่ได้ปลูกในดินเหนียวนะครับ บ่ได้ปลูกในดินเหนียวผสมดินร่วนนี่ ผมปลูกเฉพาะดินทราย ดินทรายร่วนครับ ทดลองครับ ทดลองปลูกกับดินที่ไม่มีดินเหนียว มีแต่ดินทรายร่วน ทดลอง นี่เป็นกอที่ปลูกเพื่อการทดลอง ก่อนสิขุดข่านี่ครับ ผมก็สิเกี่ยวลำต้นออกก่อนครับ เกี่ยวลำต้นออกก่อนนะครับ ลำต้นเกี่ยวแล้วบ่ต้องเอาไปไสครับ เอาไปโยนใส่ไว้ในหลุมขนมครก ในสวนครับ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยอยู่ในนี้เลยครับ นี่ เกี่ยวเสร็จแล้วครับ คือการขุดข่า ขุดข่าเหลืองในดินทุ่งกุลาฮ่องไห้นี่นะครับ การขุดก็สิขุดหมดกอเลยครับ ถ้าขุดซีกหนึ่งคือขุดเคิ่งกอ ส่วนที่เหลือก็สิเป็นเชื้อรานะครับ สิเป็นเชื้อราเสีย เสียถิ่มบ่ได้หยังดอกครับ การขุดในดินทุ่งกุลานี่ คือดินทุ่งกุลาฮ้องไห้นี่สิมีดินเค็มนะครับ ดินเค็มพอประมาณนะครับ หรือสิมีดินเอือดปนจั่งซี้นะครับ ผมบ่ฮู้ว่าดินถิ่นอื่นในต่างจังหวัด สิเป็นลักษณะเหมือนทุ่งกุลาฮ้องไห้บ่ครับ มาขุดกันครับ ทดลองเบิ่งว่าจะเป็นอย่างไร ข่าอายุ 6 เดือน นี่ครับ ข่าเหลืองอายุ 6 เดือนนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ อยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่อยากให้กอใหญ่ อยากให้กอใหญ่ และหัวข่าก็สิได้หลายกว่ากัน ก็คือ 8 เดือนแหละครับ ต้อง 8 เดือนถึง 12 เดือนนะครับ ครับผม